สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเซลล์หมวยเพชรยนต์นะคะ ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ ตอนนี้นะคะหมวยอยู่ที่นี่เลยบริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็อยู่ในส่วนของโกดังเก็บรถนะคะ เป็นรถที่เข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ นี่ ก็คือรอเก็บงานนะคะ ตามคิวนิดนึงเพราะว่าเราเข้ามาทีละ สองสามเทรลเลอร์เลยนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะ เราเป็นบริษัทจำหน่ายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในเขตมีนบุรีนะคะ เราคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ มาให้ลูกค้าเลือกนะคะ มากกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย คันเลยนะคะ สำนักงานใหญ่เรานะคะ จะอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ แยกมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะคะ ก็ในส่วนของ สาขาสองนะคะ จะอยู่ที่ ซอเอ่อจะอยู่จะอยู่ใน ตรงริมถนนเสรีไทยเลยจ้ะ จะอยู่ประมาณซอย เก้าสิบห้า นะคะ เราจะมีสองสาขา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรา เซลล์เขาจะเรียกเป็นแบบโกดังสาม เป็นเหมือนสาขาสามแหละ เก็บรถนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ คันที่หมวยจะมารีวิวนะคะ เป็นรถคันสีน้ำตาลคันนี้เลย เจ็ดที่นั่งนะคะ หมวยจะบอกว่าคันนี้นะ เป็นรถบ้านแท้ เพราะว่าลูกค้าเอารถมา turn นะคะ ก็มา turn กับเราแล้วก็ออกอ่า เปลี่ยนเจ็ดที่นั่งเป็นปีใหม่ๆไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Ford Everest นะคะ สองจุดห้า อ่า ที ดี โทษทีค่ะ สองจุดห้า แอล ที ดี นะคะ เป็นรุ่น Limited เลยนะคะ เป็นปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขับสองนะคะ คันนี้ราคาขายเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่ พร้อมใช้งานมากเลยนะ สวยๆ แต่ว่าที่เราเอามาไว้ที่นี่เพราะว่าเราต้องล้างทำความสะอาด พี ดี ไอ นะคะ คันนี้เลขไมล์ก็เพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะคะ สวยๆเลย ผ่อนประมาณ หกเจ็ดพัน ได้รถเป็นรถเจ็ดครอบครัว เออ เป็นรถที่นั่งนะคะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆเลยเนาะ กระจังหน้าเขาเนี่ยก็คือเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนเฉี่ยวมาเลยนะคะ เขาถือว่าใช้งานดีมากเลย นี่นะคะ ป้ายทะเบียนอย่างเก่าเลย ในส่วนของล้อนะคะ เขาเขาเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ นี่ใช้งานดีมาก สวยๆเลยคันนี้นะคะ แล้วก็เป็นยางมิชลินด้วยนะคะ ยางปี ยางปี สองพันยี่สิบ เลยค่ะ ยางใหม่ๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะ เรายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะคะ ก็สัญลักษณ์เขานะคะ เอเวอเรสต์นะคะ มีบันไดข้างมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ ไฟเลี้ยวเขานะคะ จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างเขาจะเป็นแบบโครเมียมเลยนะคะ สีน้ำตาลออกทองทองเนาะ ในเล่มเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็ตัวนี้มือเปิดประตูเขาก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ให้เห็นสภาพด้านนอกก่อนเนาะ เขาติด อ่า ตัวนี้คือเป็นแร็คหลังคาพร้อม นี่ พร้อมใช้งานมาก ไปเที่ยวแคมปิ้งอย่างนี้นะ โอ้โห นี่ ด้านหลังนะคะ ตัวก็จะเป็นในส่วนของตัวเก็บ อ่า ล้ออะไหล่นะคะ สวยๆเลย มี Sensor ด้วยกัน ห้า จุดนะคะ Sensor นะคะ Sensor ท้ายนะคะ นี่ Everest Limited นะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวหมวยเปิดให้ดู สวยมาก รถบ้านแท้นะคะตัวนี้ แร็คบรรทุกบนหลังคานะคะ ก็เขาจะใช้พัสดุสีเงินนะคะ ตัวนี้ ตัดก้านนะคะ รองรับน้ำหนักเป็นสีดำนะคะ นี่ มีสไตล์นะคะ ใช้ประโยชน์ได้นะคะ ตัวนี้ อีกหนึ่งทางเลือกของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ หนูเอากุญแจก่อน นี่เลยจ้ะ กุญแจสวยๆ อ่า ว้าว ภายในเขานะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสี สีน้ำตาล อะ สีน้ำตาลนะคะ ก็ตามกาลเวลานะคะ สิบกว่าปีเนาะ รถ สิบเอ็ด สิบสอง ปีเลยนะคะ แต่ถือว่าสภาพโอเคนะ ไม่แบบไม่ฉีกขาดมากนะคะ ก็คือมีร่องรอยการใช้งานนะคะ แต่ไม่ได้ขาดเกินน่าเกลียดนะ เราก็จะทำความสะอาด พี ดี ไอ ให้นะคะ นี่แผงประตูด้านข้างเขานะคะ ตัวนี้เขาตกแต่งด้วยลายไม้นะ แต่ว่าตามกาลเวลานิดนึงนะคะ รถ สิบสอง ปี อ่า ให้เห็นเลยนะคะ เลขไมล์นะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ เจ้าของเดิมว่าไม่เคยกอไมล์นะคะ ตัวนี้ พวงมาลัยเขานะคะ ก็เหมือนไปเขาเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ แต่ว่าเขาจะเอาปอกเนี่ยหุ้มอีกทีหนึ่งนะคะ มันก็เลยยังเขาก็เลยแบบยังดูใหม่อยู่นะคะ ไม่ฉีกขาดนี่ เดี๋ยวหมอจะลองสตาร์ทดูสิ เสียงยังนุ่มอยู่ ที่สตาร์ทนี่ไม่ใช่อะไรนะ เปิดแอร์ <laughs> เปิดแอร์ก่อนนะคะ ลูกค้า อากาศข้างนอกร้อนมากนะคะ อ่า ดูข้างบนก่อน ตัวนี้มีที่เก็บแว่นสองตำแหน่ง ก็เพิ่งเห็นเนาะ นี่ ก็เปื้อนเปื้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาด พี ดี ไอ เลยทั้งสิ้น คอนโซลหน้านะคะ เขาจะเป็นแบบสีดำนะคะ มีที่วางของด้วย หน้าจอนะคะ Air Pan เปิดตรงไหนก่อน อ่า นี่หน้าจอแบบพับได้นะคะ เลิศมาก อ๋อ พับเพื่อที่เขาจะใส่ซีดีนะคะ ไม่เคยใช้ หมวยไม่เคยใช้ หมวยบ้านนอกมากเลย ไม่เคยใช้จริงๆ กล้อง อ๋อ ด้านหลังเมื่อกี้นี้คือไม่ใช่ ไม่ใช่เซ็นเซอร์ ห้า จุดนะ เซ็นเซอร์ สี่ จุด แต่ว่าเขามีกล้องถอย กล้องถอยเข้ากับหน้าจอนะคะ ก็ ก็ ก็แอร์ก็จะเป็นแอร์มือนะคะ แอร์ปรับมือ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะฮะช่วงนี้สำหรับซิงเกิลจากวง Mer กับเพลงนี้เลยเจ้าของที่ปิดท้ายชั่วโมงแรกนะฮะเตรียมตัวฟังกันเลย
แล้วก็ มีที่ต่อปลั๊ก ไฟนะคะ เหมือนรถทั่วไปนะคะ อีกจุดหนึ่งก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ช่องเขาเก็บลึกมาก
ในช่วงนี้ Flex Music Check Out ครับ
เลยนะ แล้วก็มีที่วางแก้วนะคะ สองตำแหน่ง ที่เก็บสัมภาระเขา โอ้โห ลูกค้าจ๋า ดูดีมาก แต่หมวยเปิดไม่เป็น
ในชั่วโมงหน้านี้มีเพลงดีๆรอทุกคนอยู่เพียบเลยนะฮะ
อ๋อเปิดนี่สองชั้น
งั้นเดี๋ยวเรามา preview กันดีกว่าว่ามีเพลงอะไรรอทุกคนอยู่บ้างนะเจอกันได้สามเพลงนี้ครับในช่วง
เลิศๆเลยแล้วก็ สวยๆเลยนะ ไม่ได้หักไม่มี
สิบสี่สิบห้า
อะไรเลยนะคะ
Non-Stop Music สิบเพลงฮิต สี่สิบห้า นาทีที่ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า
นี่
ห้ามพลาดนะครับ
หมวยลดเสียงก่อน นี่เลย รถบ้านแท้ค่ะลูกค้าค่ะ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าเก่ามาเทิร์นรถกับเรานะคะ ก็ให้เห็นสภาพก่อนนะคะ คันนี้ลูกค้าราคาขายนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หากลูกค้าสนใจซื้อสดไม่เก็บแวตนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ไม่เก็บแวตนะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ไม่แท้แน่นอนนะคะ รถยังสวยๆเลยนะ ปี สองพันสิบจดสิบเอ็ด นะคะ Ford Everest คันนี้นะ จอยังตกใจกับจออยู่ จอติดตั้งนะคะ ตัวนี้อำนวยความสะดวกนะคะ บริเวณคอนโซลกลางนะคะ อ่า เดี๋ยวหมวยลองพาไปดูด้านหลังนะคะ อ่า ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ อ่า ในส่วนของผู้โดยสารตรงแถวกลางนะคะ ตัวนี้เบาะเขาพับได้ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ จะไม่มีที่พักมือตรงกลางเนาะ ปกติถ้าเป็นเจ็ดที่นั่งรุ่นอื่นน่ะ เขาจะเป็นที่พักมือตรงกลางนะคะ แต่คันนี้ก็คือแบ่งครึ่งได้เลย ห้าสิบห้าสิบ นะคะ แต่ว่าเบาะหนัง หนังยังดีมาก ไม่ฉีกขาด ได้เป็นสี สีเบจหรือสีน้ำตาลอ่อนๆเลยนะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็เป็นรถครอบครัวเนาะตัวนี้ นี่ มาพร้อมกับติดจอติดตั้งบนเพดานนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกเนาะสำหรับแถวที่สองแถวที่สาม แล้วก็พร้อมจะมีแอร์เหมือนแอร์ไมโครบัส อ่ะ ปรับความเย็นได้ตามสบายนะคะ ไฟนะคะ ใช้ปกติแต่ตรงนี้ปุ่ม ปุ่มหายนิดนึงแต่ก็ยังใช้ได้นะคะ สวยสวยเลย ถือว่าโอเคมากนะคะ นี่จอใช้ยังไงเอ่ย หมวยไม่กล้าเปิด เดี๋ยวนะ ใช้ของเขาไม่เป็น อ่า ขอปิดก่อนแล้วกันนะคะ แต่จออันนี้เขาติดตั้งมาอยู่แล้วนะคะ เพื่อความบันเทิงสำหรับแถวสองแถวสามนะคะ ลูกๆนะคะ เป็นจอแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็นี่สวยๆเลย อ่า ยังไม่ได้เห็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็กว้างนะคะ มีแอร์เหมือนกันนะคะ ตรงหัว นี่นะคะ แอร์สวยๆเลยนะ ถือว่าโอเคมากเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหมวยพาไปดูด้านหลังนะคะ มีสครับเพจด้วยนะคะ นี่ ยี่ห้อคือเป็นชื่อเขาเลย เอเวอเรสต์ นะคะ กันรอยมีระบบไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ ประตูท้ายนะคะ เขาจะเปิดเป็นแบบนี้นะคะ นี่กว้างๆกันเลยนะคะ มีที่เก็บด้านหลัง นี่นะคะ มีบันไดขึ้นไป กว้างมากเลย ถือว่าใช้งานดีเลยนะ สำหรับคนที่ชอบแบรนด์นี้นะคะเป็นเครื่องยนต์คอมเร็วนะคะ สองจุดห้า นี่ เจ้าของเดิมนะคะ เอามาเทิร์นรถเรานะคะ สวยๆเลย เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะคะ ให้เห็นกันไปเลยนะคะ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวหมวยพามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กัน จ้า เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้นะ Ford Everest นะคะ สองจุดห้า แอล ที ดี นะคะ ตัวเอ่อ Limited เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นขนาดเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้าค่ะ ตัวนี้นะคะ แรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะคะ นี่ สวยๆเลยนะ รถปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะคะ ขับ สอง นะคะ ตัวนี้ ให้เห็นกันนะคะ แล้วก็แผงกันความร้อนของเขานะคะ ก็ในยังสภาพแบบตามกาลเวลานะคะ ไม่ช้ำมาก แต่ว่าไม่ไม่รอยมีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ดูคานนะคะ เมตรอาร์คนะคะ จุด จุดนะคะ ยังอยู่ สวยๆนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อเบอร์หมวยหน้าไลน์นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้นะคะ ลูกค้าเทิร์นมานะคะ สภาพยังสวย อันนี้คือ หมวยให้เห็นว่าสภาพยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ก็จะให้เห็นเลยว่ารถไม่มีรอยชนมานะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อส่วนนะคะ เราไม่มีค่าแวตใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สวยๆเจ็ดที่นั่งเลยนะคะ ปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะคะสำหรับคันนี้ Ford Everest สองจุดห้า แอล ที ดี นะคะ ตัว Limited นะคะ ปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ ราคาขายเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลยจ้า ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ผ่อนประมาณ หกเจ็ดพัน นะคะ หกพัน ปลายๆ เจ็ดพัน นะคะ หกปี เจ็ดสิบสองงวด ก็จะได้รถเป็นเจ็ดที่นั่งสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้ค่ะ เพราะว่าลูกค้ามาเทิร์น <laughs> โอเค วันนี้นะคะ เดี๋ยวหมวยขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยวหมวยจะมารีวิวรถคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นรถเข้ามาใหม่ๆแบบนี้แหละ แล้วก็ยังไม่ได้เก็บงานให้เห็นสภาพก่อนใครเลยนะคะ ก็วันนี้อ่าเดี๋ยวขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ ขอบพระคุณลูกค้านะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้หมวยนะคะ หมวยรถสวยนะคะ จะมารีวิวรถให้ลูกค้าดูทุกวันเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ